สวัสดีค่ะ น้องโบค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องบีค่ะ
พวกเราจากเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงบอระ
เขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงบอระเพ็ด
กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้กิจกรรมของเราคือการเตรียมพื้นที่ในการปลูกป่าตามโครงการปลูกป่าในเมืองบึงบอระเพ็ดค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เราเตรียมพื้นที่ไว้เพื่อดำเนินการปลูกป่าในวันต้นไม้แห่งชาติ วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้ ณ จุดชมวิวบึงบอระเพ็ดค่ะ
ไปดูกันเลยดีกว่า
บาย
ทำนโยบายของรัฐบาลนะครับที่รณรงค์เพื่อที่จะให้มีโครงการปลูกป่าและป้องกันไฟป่านะครับในส่วนของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชก็ได้มอบหมายให้สำนักสิบสองนะครับที่ดำเนินการปลูกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีนี้นะครับก็ประมาณ สองพัน ไร่นะครับกระจายไปตามป่ารกต่างๆนะครับสำหรับในพื้นที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงบอระเพ็ดแห่งนี้นะครับเป้าหมายที่ดำเนินการในปีนี้ก็คือ สามร้อย ไร่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในการปลูกป่าในบึงบอระเพ็ดเนี่ยนะครับปรากฏว่าดินที่ขุดออกมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นดินจากก้นลึกนะครับก็ความสมบูรณ์ของดินมันไม่ค่อยมีนะครับดังนั้นก็ต้องขุดหลุมเนี่ยให้ใหญ่แล้วก็เอาดินจากข้างนอกนะครับที่มีธาตุอาหารสมบูรณ์มาปลูกก็เทคนิคการปลูกก็ต้องใช้ความยำสูงนะครับก็ ใช้หลักความรู้ความสามารถและหลักวิชาการที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับมามาใช้ในการปฏิบัติก็คิดว่าเป้าหมายก็คือปลูกป่าทำโครงการนี้นะครับปลูกแล้วต้องรอดนะครับ
วันนี้เป็นกิจกรรมต่อเนื่องจากคราวที่แล้วในที่ผ่านมาเราเตรียมดินเตรียมต้นไม้ไว้นะครับแล้วก็เตรียมพื้นที่ตามแผนในการฟื้นฟูบึงบอระเพ็ดซึ่งวันนี้เนี่ยต้นไม้ที่ปลูกเป็นหลากหลายชนิดหลายสายพันธุ์เป็นไม้ที่จะก่อให้เกิดความร่มรื่นด้วยเป็นไม้ที่เมื่อเขาโตแล้วก็ออกดอกออกผลเป็นอาหารให้กับสัตว์ต่างๆในพื้นที่โดยเฉพาะนกชนิดต่างๆตลอดจนต้นไม้บางชนิดเกิดผลผลิตเกิดรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรที่อยู่ละแวกใกล้ๆที่เขาจะมา ดูแลทนุบำรุงต่อเนื่องไปผลผลิตที่เกิดขึ้นก็แบ่งปันเป็นรายได้ของชุมชนขอขอบคุณหน่วยงานพี่น้องทั้งหลายทุกหน่วยเลยวันนี้ได้มาร่วมกันปลูกต้นไม้เป็นการประเดิมให้เกิดความสมบูรณ์และวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมซึ่งเป็นวันวิสาขบูชาและวันต้นไม้แห่งชาติ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็จะนำคณะมาปลูกให้เกิดความสมบูรณ์ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อไปนะครับในวันนี้ก็ถือโอกาสขอบคุณทุกท่านแล้วก็ขอให้ต้นไม้ที่อยู่ในวันนี้ได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเป็นอนุสรณ์อยู่คู่กับบึงบรเพชรตลอดไปขอบคุณครับ
การเตรียมพื้นที่ปลูกป่าก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าท่านใดสนใจสามารถมาร่วมปลูกป่ากับเราได้ในวันที่ ยี่สิบหก นี้ ณ จุดชมวิวบึงบอระเพ็ดค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพจ เขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงบอระเพ็ด
และช่องทาง YouTube เขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงบอระเพ็ดค่ะ
แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย